สวัสดีครับ ครับวันนี้เกมที่มีชื่อว่า Call of Duty นะครับผม สวยงาม ทำไปทำไม เออ ไม่เอาสีนั้นนะ น่าเบื่อ สีแดงนะ สีรุ้งได้ไหม เขียนแล้วเขียนแหละ ชอบสีม่วง ใช่ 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 อะไรก็ไม่รู้นะ ไม่เปิด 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 วันนี้เราเล่นให้คนดูดูเฉยๆ เออ เดี๋ยวมาเฉยๆ อะ เกมมันเฉย เนี่ยทุกคนเห็นนะครับ ต้องปรับแต่งมันหน่อยกันนะ ไม่จริงขนาดนั้นเราจะไม่อยากใช้ ลองกดนี่ ก็อันนี้เปลี่ยนดิ เปลี่ยนดิ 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 ฮะ แค่เนี้ย เอาอันนี้แล้วกัน ธนู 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 เออ จะได้ ไม่เอา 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 เปลี่ยน เปลี่ยน ไปรับได้ไหม ซื้อได้ ซื้อได้ด้วย ไม่เชื่อเลยนู้น เริ่มเลย Call of Duty นะครับ นี่แหละเกมนะครับ เกมแนวยิงที่โคตรสมจริงเลยนะ ไม่สมจริง มันจะทำมาเป็นจริงอะ เออ ขวดามึงเอ้ย โอ้ย บอกหามึงเอ้ย ขวดหาดามึงเอ้ย โอ๊ย ไม่ไหวแล้ว ต้องการอาวุธใหม่โดยด่วน แตกสิครับ ตังไงปัง ไม่ตายครับ ตัง แตกสิครับ ทุกคนมองภาพได้ไหมมองภาพทันไหม มองภาพทันไหมเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้น มองภาพทันบ้างยกมือนะ ขอหน่อยนะ คนมันโหดเกินไปอ่ะผู้
Targets in sight.
คือเราเล่นครับผม พี่รับผม พี่อุ้มเล่นกับคุณเมื่อไปสิบหาย โอ้ เจ็บ แป๊บนึงนะ
Friendly airstrike incoming.
นี่เปิดโล่งซะด้วย ตายตายตายหมดตายหมดเพื่อนร่วมทีมก็ตายตาย ตายหมดแล้วตายหมดแล้วเดี๋ยวกูตายมั้ง กูตายคนเนี่ย เพื่อนร่วมทีมกูตายกัน โอ้ยโอ้ย เวลามีดตหามหาตะลุยคุยสน มีดตหามหาตะลุยลุยกระสุน มีดมหาตะลุยลุยกระสุน มีดลุยกระสุนเลยวะ อย่านะ อย่าคิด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  นั่นป้อม นั่นป้อมตัวเวน มึงอยู่ตรงนั้นมึงไม่เกี่ยวเชี่ยเลย มึงอย่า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  สวัสดีครับ เป็นลูกซองนี่เลยครับเป็นลูกซองนี่ครับ จัดกูเกลียดลูกซองวะ เกลียดตัวลูกซองจังวะ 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 ได้ชิด
Friendly airstrike incoming.
Target down.
กูว่าอยู่ชิ อู้ นี่หมดชื่ออะไรกันแกไหนแล้ววะ